สิ่งที่ได้ไปต่อของปีนี้ยิงปลาค่ะ บรรยากาศวันนี้พาไปชมการยิงปลาแล้วก็การขึ้นดอยกันค่ะทุกคน แม่น้ำวันนี้ก็จะไกลนิดนึงนะคะ และต้องใช้เวลาในการเดินทางด้วยค่ะทุกคนเลยจะต้องเผื่อเวลาไปเช้าๆนิดนึงนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเนี่ยเป็นคลิปดองนะคะ ดองไว้นานมากไปค่ะ เดี๋ยวไปลุยไปปั่นแหไปยิงปลาพร้อมๆกันน้ำวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสายเลยนะคะ
แม่
แล้วแถวที่บนดอยอ่ะอากาศยังเย็นอยู่เลยค่ะทุกคน ใครที่มาเที่ยวช่วงนี้แนะนำเลยค่ะ ยังเย็นยังหนาวเหมือนเดิมนะคะ ได้รับลมหนาวจากจีนค่ะไปจับปลาถ้าอยากจะให้สะดวกนะคะ
การ
แนะนำให้ใส่เป็นกางเกงขาสั้นค่ะทุกคนขาสั้นจะสะดวกสบายในการเดินทางมากกว่านะคะ ซึ่งจะบอกว่าวันนี้ใส่ขายาวลงมาจากบ้านพอมาถึงที่แม่น้ำก็จะต้องถอดขายาวเก็บไว้นะคะ แล้วก็ใส่ขาสั้นไปลุยน้ำกันแบบนี้เลยค่ะทุกคนช่วงนี้ไปยิงปลาตามแม่น้ำนะคะ
ช่วง
มีชาวบ้านออกมาหาปลากันเยอะมากแล้วค่ะ ปลาก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีแล้วค่ะนะคะ นอกจากที่ไกลๆ ที่ไกลๆที่มีปลาก็จะต้องใช้เวลาในการเดินเท้าไปนะคะ
ลง
นานพอสมควรเลยค่ะพี่ๆ
และ
พี่ๆบางคนสงสัยนะคะ ว่าทำไมวันนี้ถึงไม่มีคนมาช่วยและไม่มีตัวช่วยมา ซึ่งจะบอกว่าวันนี้หลานๆไปเรียนหมดแล้วค่ะ แต่อย่าห่วงไปเลยนะคะ เพราะนี่คือตัวตึงแห่งการยิงปลาค่ะ ที่พาเด็กๆไปยิงปลาจนเด็กๆเริ่มติดนะคะ แล้วก็แทบจะแบบวันๆเอาแต่ไปยิงปลาแล้วค่ะทุกคน แม่น้ำตรงนี้ปลาเยอะนะคะ แต่ว่าจะอยู่ข้างล่างสุดค่ะ แล้วก็จะบอกว่าเป็นน้ำที่ลึกนะคะ ก็เลยดำลงไปไม่ค่อยถึง แล้วก็ปลาจะมีความว่องไวนะคะ เวลาดำเห็นปุ๊บจะต้องยิงเลยค่ะ ซึ่งปลาไวต่อการว่ายน้ำมาก เราก็จะยิงไม่ทันนะคะ ทุกคนระหว่างนี้ก็ยิงได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ
แล้ว
แต่ว่าก็รู้สึกว่าวันนี้คือลงมาทั้งทีจะต้องได้กลับไปเยอะๆค่ะ ก็ยังดำน้ำไม่ออกมานะคะ ทุกคนแล้วเสียดายอ่ะไม่มีคนถ่ายคลิปให้อ่ะคือถ้านี่ลงน้ำก็ไม่มีใครถ่ายให้ค่ะ เสียดายมาก ไหนมีใครชอบจับปลายิงปลาเหมือนเราบ้าง ซึ่งจะบอกว่าเป็นการจับปลาที่ตามลำห้วยแถวบ้านเลยค่ะ ทุกคนแล้วทำให้มีความสุขนะคะ ซึ่งจะบอกว่าถ้าใครที่อยากจะได้ปลาเยอะๆ แล้วก็ได้ปูเยอะๆนะคะ ทุกคนแนะนำให้ไปกลางคืนค่ะ กลางคืนนี่ปลาจะนอนนิ่งเลยป้าทุกคนระหว่างนี้ก็ยิงปลาได้แล้วนะคะ
เห็น
เดี๋ยวพาไปเก็บปลากันค่ะ แล้วก็ อี พี นี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกัน